สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกโลกแห่งรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับดิฉัน และเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน เกินกว่าที่ใครจะคาดเดา ความรัก โดยเฉพาะความรักในครอบครัว มักถูกมองเป็นสิ่งที่สวยงามและอบอุ่นที่สุด แต่ในบางครั้ง ความรักที่ลึกซึ้งเกินไป ความผูกพันที่ใกล้ชิดเกินขอบเขต ก็อาจแปรเปลี่ยนเป็นสายใยที่อึดอัด เป็นความลับที่หนักอึ่ง จนเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนสองคนไปตลอดกาล วันนี้เรามีเรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้นในสายหมอกของเมืองเหนือ เรื่องราวของวิน และคุณนภาแม่ของเขา เรื่องของคำสัญญาลับที่เกิดขึ้นในค่ำคืนที่สับสน ณ เชียงดาว เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในวันหยุดยาว วิน ชายหนุ่มวัยเพิ่งเริ่มทำงาน ตกลงใจมาเที่ยวต่างจังหวัดกับคุณนภา แม่ของเขา ซึ่งเป็นทริปที่แม่ของเขาตั้งใจนัดกับกลุ่มเพื่อนสนิทวัยกลางคน การเดินทางครั้งนี้มีจุดหมายอยู่ที่โฮมสเตย์เล็กๆ อันเงียบสงบ ในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ การเดินทางจากในเมืองนั้นยาวนานกว่าที่คิด จราจรติดขัดสาหัสทำให้พวกเขาใช้เวลาเกือบทั้งวันบนรถตู้ วินสังเกตเห็นแม่ของเขาดูผ่อนคลายและมีความสุขเป็นพิเศษ คุณนภาดูตื่นเต้นที่จะได้พบปะเพื่อนๆ และได้หลบหนีจากความวุ่นวายในเมือง พวกเขามาถึงที่พักในช่วงบ่ายแก่ๆ เมื่อเพื่อนของคุณนภาที่มาถึงก่อน ได้เปิดห้องพักรอไว้แล้ว อากาศที่เชียงดาวเย็นสบาย ลมพัดเอื่อยๆ ทำให้ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางจางหายไป หลังจากเก็บสัมภาระ พวกเขาก็ไม่รอช้า พากันออกไปเที่ยวชมวัดสวยงามบนภูเขา บรรยากาศเงียบสงบและวิวทิวทัศน์อันกว้างไกล ทำให้ทุกคนรู้สึกดี วินถ่ายรูปให้แม่กับกลุ่มเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน จากนั้นจึงไปแวะร้านกาแฟชมวิวทุ่งนา ปิดท้ายด้วยอาหารพื้นเมืองรสเลิศ ตลอดทั้งวัน วินเห็นแม่ของเขายิ้มและหัวเราะอย่างที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆที่บ้าน มันเป็นรอยยิ้มที่ปลอดโปร่งไร้กังวล ค่ำคืนนั้นเอง คือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง เนื่องจากที่พักมีจำกัด และเพื่อให้สะดวกในการดูแลกัน วินและคุณนภาจึงได้พักอยู่ห้องเดียวกัน มันเป็นเรื่องปกติของแม่ลูกที่สนิทกัน หรืออย่างน้อย วินก็เคยคิดอย่างนั้น หลังจากอาบน้ำและเตรียมตัวเข้านอน เพื่อนๆของคุณนภาต่างแยกย้ายเข้าห้องพักของตนเอง เสียงหัวเราะจากห้องข้างๆค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรยามค่ำคืน วินกำลังจะหลับ แต่เขาสังเกตเห็นว่าแม่ของเขายังคงนั่งอยู่ที่ปลายเต็นท์มองออกไปนอกหน้าต่างที่สะท้อนเงาของทั้งคู่ วิน ยังไม่นอนหรอ คุณนภาเอ่ยขึ้นเบาๆ กำลังจะนอนครับแม่ แม่ล่ะ มีอะไรหรือเปล่า วินขยับตัวลุกขึ้นนั่ง คุณนภาหันมามองเขา แววตาของแม่ในค่ำคืนนั้น ดูแตกต่างไปจากทุกวัน มันไม่ใช่แววตาของแม่ที่เข้มแข็ง หรือแม่ที่ร่าเริงเหมือนตอนกลางวัน แต่มันเป็นแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสน อ่อนล้า และความลับบางอย่างที่หนักอึ่ง แม่แค่ แค่ รู้สึกแปลกๆ คุณนภาพูดเสียงสั่น การมาเที่ยวกับเพื่อนๆ ทำให้แม่นึกถึงอดีต สมัยที่แม่ยัง ยังมีความสุขมากกว่านี้ วินนิ่งเฉียบ เขาไม่รู้ว่าควรจะตอบสนองอย่างไร ปกติแม่ของเขาไม่ใช่คนที่จะมาพูดจาอ่อนแอแบบนี้ วิน ถ้าไม่มีวิน แม่ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง นั่นคือจุดเริ่มต้น คืนนั้นคุณนภาไม่ได้พูดกับวินในฐานะลูกชาย แต่เธอกลับระบายความรู้สึกทั้งหมดที่เก็บกดมานานหลายสิบปีออกมา เธอเล่าถึงความผิดหวังในชีวิตคู่ ความเหงาที่กัดกินหัวใจหลังจากที่พ่อของวินจากไป หรืออาจจะแยกทางกัน เธอเล่าถึงความดันที่เธอต้องทอดทิ้ง และที่หนักที่สุด เธอเริ่มเปรียบเทียบวินกับคนรักในอดีตของเธอ วินรู้ไหม วินเหมือนเขา คนที่แม่เคยรักมากที่สุด เธอมองวินด้วยสายตาที่พร่ามัว บางครั้งแม่ก็สับสน วินเป็นผู้ชายคนเดียวที่เข้าใจแม่ เป็นที่พึ่งเดียวของแม่ คุณนภาเริ่มร้องไห้ เป็นการร้องไห้ที่หนักหน่วงและเจ็บปวด วินทำอะไรไม่ถูก เขาขยับเข้าไปใกล้และกอดปลอบแม่ตามสัญชาตญาณ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้วินรู้สึกสับสนและตึงเครียด คุณนภากอดเขาแน่น แน่นเกินไป และเริ่มพร่ำเพ้อถึงความรัก ความต้องการ และความเหงาของเธอ คำพูดเหล่านั้นมันลึกซึ้งเกินกว่าที่แม่ควรจะพูดกับลูกชาย ไม่ มันไม่มีอะไรที่ล่วงเกินในเชิงชู้สาว แต่มันคือการล่วงละเมิดทางอารมณ์ หรือ emotional intrusion คุณนภาได้ดึงเอาวินเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของหัวใจเธอ ในฐานะคู่คิด หรือที่พึ่งทางใจ แทนที่คู่ชีวิตที่เธอไม่มี วินรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมน้ำ เขาตัวแข็งทื่อ เขาอยากจะผลักแม่ออก แต่ก็สงสาร เขาอยากจะปลอบ แต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะคำพูดของแม่ทำให้เขารู้สึก รู้สึกอึดอัดอย่างประหลาด วินไม่ได้นอนเลยทั้งคืน เขานอนนิ่งๆ ฟังเสียงสะอึกของแม่ที่ค่อยๆเบาลง จนกลายเป็นเสียงลมหายใจสม่ำเสมอ แต่ในหัวของเขากลับเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความสับสน เมื่อคืนมันคืออะไรกันแน่ เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกอย่างเปลี่ยนไป วินตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกอ่อนเพลีย คุณนภาตื่นก่อนแล้ว และกำลังจัดกระเป๋าเงียบๆ แม่ กาแฟไหม วินเอ่ยปากทำลายความเงียบ คุณนภาสะดุ้งเล็กน้อย หันมามองเขาด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก อืม เดี๋ยวแม่ไปชงเอง ทั้งคู่ต่างทำตัวไม่ถูก ความสนิทสนมที่เคยมี บัดนี้ถูกแทนที่ด้วยความกระอักกระอ่วน ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อคืน แม้แต่สบตากันก็น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด กลุ่มเพื่อนของคุณนภาดูจะสังเกตเห็นความผิดปกตินี้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามอะไร ทริปขากลับจึงเต็มไปด้วยความเงียบงันที่น่าอึดอัด วินเอาแต่เสียบหูฟังและมองออกไปนอกหน้าต่าง จนกระทั่งรถตู้ใกล้จะถึงกรุงเทพ ขณะที่คนอื่นๆกำลังหลับ คุณนภาก็ขยับเข้ามาใกล้วิน และพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง เย็นชา จนวินเกือบจำไม่ได้ วิน เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน วินหันไปมองแม่ของเขา เรื่องที่แม่พูด แม่แค่อ่อนแอไปหน่อย คุณนภาจ้องไปข้างหน้า เรื่องทั้งหมดจะต้องถูกเก็บเป็นความลับ เธอกระชับเสียงให้หนักแน่นขึ้น ห้ามพูดถึงมันอีก และมันจะต้องห้ามเกิดขึ้นอีกเด็ดขาด วินพยักหน้ารับช้าๆ โดยไม่พูดอะไร เขารู้ดีว่า สายสัมพันธ์ระหว่างเขากับแม่ ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ความรักที่เคยบริสุทธิ์ใจ บัดนี้ได้มีความลับและความเขตที่ถูกล้ำเส้นเข้ามาคั่นกลาง และมันอาจจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเลย จากเรื่องราวของวินและคุณนภา สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่ความรักที่ผิดบาปในเชิงชู้สาวนะคะ แต่มันคือสิ่งที่ซับซ้อนกว่านั้น มันคือการพึ่งพิงทางอารมณ์ที่ผิดที่ผิดทาง หรือ emotional parentification ในทางจิตวิทยา นี่คือภาวะที่ผู้ปกครอง ในที่นี้คือคุณนภา ซึ่งอาจจะกำลังเผชิญกับความเหงา ความผิดหวัง หรือความเจ็บปวดในชีวิต ได้ดึงเอาลูกคือวิน เข้ามาทำหน้าที่เป็นคู่ชีวิตทางอารมณ์ คุณนภาไม่ได้ต้องการลูกชายในคืนนั้น แต่เธอต้องการเพื่อนสนิท หรือคนรักที่จะมารองรับอารมณ์อันท่วมท้นของเธอ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับวินนั้นหนักหนามากนะคะ หนึ่ง. ความสับสนในบทบาท วินถูกบังคับให้ข้ามขั้นจากลูกไปเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องแบกรับความลับและความเจ็บปวดของแม่ สอง. ความรู้สึกผิด เขาอาจจะรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยแม่ได้ดีพอ หรือรู้สึกอึดอัดที่ต้องเก็บความลับนี้ไว้ สาม. การขีดเส้นแบ่ง คำสั่งของแม่ที่ว่าห้ามเกิดขึ้นอีก คือการยอมรับโดยนัยว่าแม่รู้ตัวว่าล้ำเส้น แต่มันก็ไม่ได้ช่วยลบล้างความรู้สึกสับสนของวิน แต่กลับสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาระหว่างพวกเขา ความรักที่ไม่มีขอบเขตที่ชัดเจน แม้จะเกิดจากความเหงาและความปรารถนาดี ก็สามารถสร้างบาดแผลที่ลึกและซับซ้อนให้กับความสัมพันธ์ได้เช่นกันค่ะ แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวของวินและคุณนภา คุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ขอบเขตของความสัมพันธ์มันพร่ามัว จนน่าอึดอัดแบบนี้บ้างหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นกับคนรัก เพื่อน หรือแม้แต่คนในครอบครัว ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณเข้ามาได้นะคะ เรื่องราวของคุณอาจจะเป็นบทเรียนหรือเป็นกำลังใจให้กับใครอีกหลายคน สำหรับวันนี้ โลกแห่งรักต้องขอลาไปก่อน และที่สำคัญ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน กดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวความรักที่ซับซ้อนในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ